สวัสดีค่ะ A-Day Property Click อสังหาพัทยานะคะสำหรับคลิปแรกของปี 2021 นะคะ เรามาอัปเดตข่าวสารล่าสุดกันเลยสำหรับการผุดเมืองใหม่ที่พัทยานะคะ มีโครงการเคาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ 70,000 ไร่ในการที่เขาจะพัฒนาเมืองใหม่นะคะ ก็จะเป็นเขตพื้นที่ตำบลโป่ง ตำบลห้วยใหญ่ แล้วก็ตำบลเขาไม้แก้วนะคะ ส่วนนี้เนี่ย รับรอง 100% เลยว่าเขาทำแน่นอนนะคะสำหรับเฟสแรกที่เขาจะทำก่อนคือ 7,000 ไร่นะคะ ในส่วนของ การทำเมืองใหม่ก็คือเป็นแบบ เมืองเขาเรียกว่า Smart City นะคะ คือมันจะมีการพัฒนาทางด้านที่อยู่อาศัยนะคะ โรงแรมการพาณิชย์นะคะ แล้วก็เป็นภาคอุตสาหกรรมนะคะ ที่เขาจะพัฒนาทั้งตัว รถไฟความเร็วสูงนะคะ ตัวนี้ก็ข่าวล่าสุดออกมาคือย้ายฐาน ตัวรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจากในเมืองพัทยานะคะ มาอยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องการซื้อที่ดินที่ห้วยใหญ่นะคะ ทั้งที่อยู่อาศัยและอาคารพาณิชย์ต่างๆ ในตำบลห้วยใหญ่ ตอนนี้ราคายังทรงๆอยู่ เพราะเจอวิกฤตโควิด ก็ต้องขอบคุณโควิดเลยนะคะสำหรับนักลงทุนอสังหา คือตอนนี้เนี่ยสามารถหาซื้อในราคาที่เรายังสามารถที่จะจ่ายได้และในอนาคตเนี่ยเรายังทำกำไรได้อยู่นะคะ เพราะว่าถ้าหลังจากโควิดแล้วเนี่ยเอเชื่อว่าราคามันพุ่งสูงอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือดูในลิงก์ที่เอแปะไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะสำหรับ ข่าวนี้เอมาสรุปสั้นๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ ก็คือเพิ่งจะได้รับข่าวสารดีๆนะคะ ในช่วงวิกฤตที่เรารู้สึกว่าแย่ๆมานะคะ มันก็ยังมีอะไรดีๆในวิกฤตเสมอนะคะสำหรับนักลงทุนมีเฮแน่นอนและเจ้าของที่ดินเจ้าของ บ้านหรือเจ้าของอาคารพาณิชย์ที่ต้องการที่จะขายนะคะ ในตำบลโป่งตำบลห้วยใหญ่ตำบลเขาไม้แก้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยหลังโควิดมีเฮแน่นอนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็สนุกกับการลงทุนอสังหาพัทยา เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ